วันนี้ผมจะมาแนะนำการจูนแก๊สยี่ห้อ BSM นะครับ จูนด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากที่เราต่อสาย เข้ากล่อง ECU แก๊สนะครับ นี่นะครับ ต่อสายเข้ากล่อง ECU แก๊สแล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็เปิดโปรแกรม run มานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่าล่วงหน้านี้ครับกดการตั้งค่าล่วงหน้านี้นะครับ อันนี้เราก็มาตั้งว่ารถเรากี่กระบอกสูบนะครับ มีอันนี้4กระบอกสูบ ส่วนแรงม้าของเครื่องยนต์เราก็ตั้งได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้100ถึง150นะครับ รถคันนี้มันเครื่อง1 NZ 109 แรงม้าแล้วก็เอา100ถึง150นะครับ เชื้อเพลิงก็ LPG ส่วนเซ็นเซอร์อุณหภูมิก็ตั้งที่ 4.7 4.7 นี่มันเซ็นเซอร์อุณหภูมิมันจะอยู่ที่หัวหม้อต้มนะครับ อันเนี้ยส่วนหม้อต้มก็ยี่ห้อโทมาเซโตนะครับ ส่วนรางหัวฉีดก็ยี่ห้อเรียว3โอห์มนะครับ มันจะปรากฏเขียนบอกอยู่ที่หัวฉีดนั่นแหละครับ อยู่ที่ตัวหัวฉีดนั่นแหละ ส่วนการตั้งค่าการสลับเครื่องร้อนเครื่องเย็นก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ตั้งไว้5วิ ส่วนการตัดพอเครื่องสลับเป็นน้ำมันแก๊สนี่ก็ตั้งไว้ที่2วิ ส่วนตัวนี้ก็ 0.45 นะครับ คือเราจะใช้แก๊สให้มันหมดถังนะครับ คือแรงดันที่ว่ามันจะสลับเป็นน้ำมันนะครับ ส่วนอุณหภูมิในการสลับเราก็เอาไว้ที่ 40 หรือ 45 ก็ได้ครับ เราตั้งขึ้นนิดหน่อยก็ได้ อันนี้ส่วนแรงดัน อันนี้แรงดันหม้อต้มนะครับ ตัวล่างก็คือแรงดันหม้อต้มนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ100 150 150 บาร์ก็ได้150ปกติแล้วมันได้ 1.2 ถึง 1.6 นู่นนะครับ อันนี้ผมเอา 1.5 นะครับ ส่วนอันนี้ก็คืออุณหภูมิไม่ใช่ อันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ โวลต์ของแบตเตอรี่ ส่วนอุณหภูมิที่เราจะอุณหภูมิหม้อต้มนะครับ ที่ว่าน้ำมันไปเลี้ยงหม้อต้มนะครับ อยู่ที่ 59 องศา ส่วนอันนี้ก็คืออุณหภูมิที่รางหัวฉีด ส่วนตัวนี้ก็คือรอบเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยรอบเครื่องยนต์ อันนี้ก็คือค่าการฉีดของน้ำมันนะครับ อันนี้ค่าการฉีดของแก๊ส แก๊สมันต้องมากกว่าน้ำมันนะครับ เพราะว่าแก๊สเนี่ยความหนาแน่นมันจะน้อยกว่าน้ำมันครับ ฉะนั้นก็ต้องฉีดมากกว่าน้ำมันนะครับ หลังจากที่เราตั้งแล้วเราก็ จากนั้นเราก็กดเอาลูกศรมาที่การกดปรับตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ อันนี้เรากดติ๊กที่ว่าแบบปกตินะครับ เราขับแบบปกตินะครับ แล้วก็กดเริ่มเขาบอกว่าก่อนเริ่มการจูนแบบอัตโนมัติ รอให้อุณหภูมิเครื่องยนต์อยู่ที่อย่างน้อย 60 องศา อันนี้ก็ 63 แล้วครับ จูนได้นะครับ แล้วก็กดที่การเริ่มตั้งค่าอัตโนมัตินี่ครับ เขาบอกว่ารอสักครู่ จากนั้นเขาก็บอกว่ากระทืบคันเร่ง 2-3 ครั้งแล้วก็กดปุ่มแบบว่าขั้นตอนต่อไปนี่นะครับ แล้วก็กระทืบ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ จากนั้นเราก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับใช้ลูกศรกดขั้นตอนต่อไป เขาก็บอกว่าเร่งเครื่องยนต์ค้างไว้ที่ 3,000 รอบ หลังจากนั้นก็ค่อยๆถอนคันเร่งนะครับแล้วก็เร่งให้มันได้ 3,000 รอบนะครับตามที่เขาบอก 3,000 ขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่เป๊ะ แล้วก็ค่อยๆถอนคันเร่ง แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป ก็บอกว่ารอสักครู่ แล้วก็รอนะครับ มันก็จะตัดสลับเป็นแก๊สเป็นน้ำมันไป คำนวณให้เรานะครับเขาบอกว่าโอเคนะครับ เขาคำนวณให้เราว่าค่ามันจะต่างกันที่ 1.72 นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าโอเคแล้ว แล้วก็ลองมาบังคับใช้ แก๊สดูนะครับนี่ครับอันนี้คือเรากด บังคับใช้แก๊สนะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกโปรแกรมเขาบอกว่าโอเคใช้ได้แล้ว แล้วก็มาเช็คดูนะครับ การ ปรับ ตั้งค่าแบบ ละเอียดเนี่ยครับเราก็มาดูตามการปรับตั้งค่านี้เราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับเนี่ย ดูจากกราฟ มันก็ เป็นพยายามจะเป็นเส้นตรงใกล้เคียงแล้วครับ อันนี้เราต้องไปลองวิ่งดูนะครับ เราถึงจะมาปรับตั้งแต่ว่าอันนี้ก็อยู่ที่ปกติแล้วนะครับ เครื่องนิ่งแล้วนะครับ อันนี้การวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์อันนี้ค่าการฉีดของ น้ำมันนะครับ ฐานข้อมูลอันนี้ฐานข้อมูลไม่ได้เก็บไว้นะครับ ฐานข้อมูลลูกค้าก็จะบอกว่า ติดตั้ง วันไหนวันไหนอะไรเงี้ยแล้วก็กรอกลงไปเครื่องเลขทะเบียนอะไรเงี้ย ส่วนมากก็ไม่ได้เก็บนะครับ นี่นะครับดูตามกราฟ อันนี้โปรแกรมมันจะคำนวณสามารถคำนวณรู ให้เราได้นะครับรูหัวฉีดนะครับ เราอยากรู้เราก็กดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับก็บอกว่ากำลังเครื่องยนต์ที่ ของเรา109นะครับเราก็ตั้งเป็น109แรงดันหม้อต้ม ที่เท่าไหร่ล่ะ ก็150กว่าแล้วก็ ขีดไป เอาสักประมาณ150แล้วก็ หม้อต้มเรายี่ห้อนี้แล้วก็หัวฉีดยี่ห้อนี้นะครับ การคำนวณแล้วก็กดคำนวณไป เขาก็บอกว่าใช้ประมาณ2มิลลิเมตรนะครับ ใช้ประมาณ2มิลลิเมตร แต่อันนี้มันติดตั้งมาแล้วนะครับประมาณนี้แหละครับประมาณ2มิลลิเมตรก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ท่านที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ